สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมว่า สถานที่ที่เราเห็นว่ายิ่งใหญ่ สวยงามในวันนี้เนี่ย เบื้องหลังมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะเมืองโบราณอย่างเมืองศรีเทพ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ตอนนี้ดังไกลไปทั่วโลกเลยนะ หลังจากได้เป็นมรดกโลกแห่งใหม่ของไทยเรา ใครๆก็พูดถึงความอลังการของเขาพระคลังนอก ปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้อง แต่รู้ไหมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนท้องถิ่นเขารู้กัน แต่ไม่ค่อยมีใครเอามาเล่าสู่กันฟังเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของกำแพงเมืองครับ ใช่ กำแพงเมืองโบราณนี่แหละ ที่มองเผินๆก็ดูเหมือนแนวกำแพงดินธรรมดา แต่ถ้าลองไปเดินดูจริงๆนะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันใหญ่โตมโหฬารมาก คูน้ำกับกำแพงดินซ้อนกันเป็นชั้นๆล้อมรอบเมืองเก่าเอาไว้ คิดดูสิว่าคนสมัยพันกว่าปีก่อน เขาต้องใช้แรงงานคนมหาศาลขนาดไหน ถึงจะสร้างสิ่งที่ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ แต่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เพราะกำแพงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันกลับสร้างไม่เคยเสร็จ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก สร้างยังไงก็ไม่เสร็จสักที เหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยขัดขวางอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาปากต่อปากในหมู่คนเฒ่าคนแก่แถวนี้ เป็นเรื่องของอาถรรพ์ เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่เขาไม่อยากให้มีเมืองนี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ลองจินตนาการตามนะ ภาพของคนงานหลายพันคนกำลังขุดดิน ก่ออิฐ เรียงศิลาแลงกันอย่างขมักเขม้น แดดจะร้อนฝนจะตกแค่ไหน ก็ไม่เคยหยุดหย่อน ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือสร้างกำแพงเมืองให้เสร็จ เพื่อปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง แต่พอสร้างไปได้ส่วนหนึ่งกำลังจะเชื่อมต่อกันได้อยู่แล้ว จู่ๆก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นพายุใหญ่ที่พัดถล่มจนกำแพงพังลงมาอย่างไม่มีสาเหตุ หรือเกิดโรคระบาดร้ายแรงในหมู่คนงานจนต้องล้มเลิกไป หรือบางทีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ อยู่ดีๆ ก็พังเสียหายพร้อมกันอย่างน่าประหลาด มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเป็นสัญญาณเตือนจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นว่าอย่าสร้างต่อ ความพยายามในการสร้างกำแพงเมืองศรีเทพ มันเลยกลายเป็นเหมือนการสู้รบกับพลังลึกลับ ที่ไม่มีวันเอาชนะได้เลย ยิ่งพยายามสร้างให้สูงใหญ่เท่าไหร่ อุปสรรคก็ยิ่งถาโถมเข้ามามากเท่านั้น จนสุดท้ายผู้คนในยุคนั้นก็ต้องยอมแพ้ไป ปล่อยให้แนวกำแพงมันคาอยู่อย่างนั้น กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความพ่ายแพ้ที่มองไม่เห็นตัวตนของศัตรู เรื่องเล่านี้มันฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของคนเพชรบูรณ์มานานมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ตำนานลอยๆ แต่สำหรับบางคนมันคือความจริงที่พวกเขาสัมผัสได้ทุกครั้งที่ไปเยือนเมืองโบราณแห่งนี้ มันคือความรู้สึกเย็นยะเยือกที่วิ่งผ่านสันหลัง เวลาเดินเลียบแนวกำแพงดินที่ถูกทิ้งร้าง คือความรู้สึกเหมือนมีใครบางคน จ้องมองเราอยู่จากยอดปรางเก่าๆ หรือจากแนวป่าทึบข้างทาง เรื่องของกำแพงเมืองที่สร้างไม่เสร็จนี้ มันจึงเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดพาเราเข้าไปสู่โลกอีกใบของศรีเทพ โลกที่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์และโบราณคดี แต่เป็นโลกแห่งความเชื่อ ความลึกลับ และอาถรรพ์ที่ยังคงรอคอยการพิสูจน์มาจนถึงทุกวันนี้
แล้วไอ้ที่ว่ามีพลังลึกลับคอยขัดขวางเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปฟังคำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่ในพื้นที่เลยครับ ปู่ย่าตายายของผมนี่แหละตัวดีเลย ชอบเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังตั้งแต่เด็กๆ เขาบอกว่าแผ่นดินตรงศรีเทพเนี่ยมันไม่ใช่ที่ธรรมดา แต่มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อยู่ของเจ้าปู่ศรีเทพ ซึ่งเป็นเหมือนเทพารักษ์ หรือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยดูแลผืนดินผืนน้ำแถบนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีมนุษย์มาตั้งรกรากเสียอีก ท่านมีพันธสัญญากับผืนดินแห่งนี้ว่าจะรักษามันให้เป็นที่สงบ ไม่ให้ใครมายุ่งย่ามหรือสร้างความวุ่นวาย ทีนี้พอมีกลุ่มคนอพยพเข้ามา คิดจะสร้างเมืองใหญ่ สร้างอาณาจักรที่มั่นคงแข็งแรงขึ้นมาตรงนี้ มันก็เลยเหมือนไปร่วงเกิดเขาให้ ว่ากันว่าตอนแรกที่มีการบุกเบิกพื้นที่ ถางป่า ขุดดินเพื่อวางรากฐานเมืองเนี่ย ก็เริ่มมีลางบอกเหตุแปลกๆเกิดขึ้นแล้ว สัตว์ป่าที่เคยอยู่ชุกชุม ก็พากันหายไปหมด แหล่งน้ำที่เคยใสสะอาดก็กลับขุ่นคลักยังไม่ทราบสาเหตุ แต่ด้วยความที่ผู้นำในยุคนั้นต้องการจะสร้างเมืองให้ได้ ก็เลยไม่ได้สนใจสัญญาณเตือนพวกนี้ ยังคงเดินหน้าสร้างต่อไป จุดแตกหักมันมาอยู่ตรงการสร้างกำแพงเมืองนี่แหละครับ การสร้างกำแพงมันเปรียบเสมือนการขีดเส้นแบ่งเขตแดน ประกาศความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจน ซึ่งการกระทำแบบนี้ในทางความเชื่อแล้ว ถือเป็นการท้าทายอำนาจของเจ้าที่เจ้าทางอย่างรุนแรงที่สุด ตำนานเล่าว่า คืนหนึ่ง หลังจากที่การก่อสร้างกำแพงคืบหน้าไปมาก หัวหน้าคนงานฝันไปครับ ในฝันมีพญานาคกายสีดำมะมืมขนาดมหึมาโผล่ขึ้นมาจากใจกลางเมือง แล้วบอกกับเขาด้วยเสียงที่ก้องกังวานว่า แผ่นดินนี้เป็นของเรา พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาสร้างกรงขังล้อมรอบมัน หากยังดึงดันจะสร้างต่อ หายนะจะมาเยือน แต่ด้วยภาระหน้าที่ หัวหน้าคนงานก็เลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ แล้วสั่งให้คนงานสร้างต่อไป แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ วันรุ่งขึ้น ขณะที่คนงานกำลังเรียงหินศิลาแลงเพื่อก่อกำแพงชั้นในสุด ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสก็กลับมืดครึ้มลงในพริบตา เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงชนิดที่ไม่เคยมีใครเคยเจอมาก่อน ฟ้าผ่าลงมากลางไซต์งานก่อสร้างหลายครั้งหลายครา จนคนงานต้องวิ่งหนีตายกันอลหม่านพอพายุสงบลง กำแพงส่วนที่สร้างไปเกือบเสร็จก็พังทลายลงมาทั้งหมด แต่มนุษย์ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ หลังจากนั้นก็มีความพยายามจะสร้างใหม่อีกหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็จะเจออุปสรรคที่แตกต่างกันไป
บางครั้งก็เกิดโรคระบาดขึ้นในแคมป์คนงาน คนล้มป่วยล้มตายเป็นใบไม้ร่วง จนไม่มีใครกล้าทำงานต่อ บางครั้งก็เกิดความขัดแย้งกันเองในหมู่ผู้นำจนโครงการต้องหยุดชะงักไป หรือบางครั้งที่ดูเหมือนจะราบรื่นดีทุกอย่าง แต่พอถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะเชื่อมกำแพงให้บรรจบกัน ก็จะมีเหตุให้ต้องหยุดสร้างไปเสียทุกครั้งไป มันเหมือนมีชะตากรรมบางอย่างขีดไว้แล้ว ว่าเมืองนี้จะไม่มีวันมีกำแพงที่สมบูรณ์ได้ หลักฐานที่นักโบราณคดีเขาเจอกันทุกวันนี้มันก็น่าคิดนะครับ คือแนวกำแพงดินกับคูเมืองของศรีเทพเนี่ย มันมีลักษณะการสร้างที่ซับซ้อนมาก มีการสร้างทับซ้อนกันหลายชั้น หลายยุคหลายสมัย เหมือนกับว่าคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า พยายามจะทำให้มันเสร็จ แต่ก็ไม่สำเร็จสักที จนสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้มันเป็นอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ คือเป็นแนวกำแพงขนาดใหญ่ที่ยังคงมีช่องโหว่มีจุดที่ไม่เชื่อมต่อกันอยู่ มันเป็นเหมือนร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ตอกย้ำตำนานคำสาปของเจ้าปู่ศรีเทพได้อย่างน่าขนลุกเลยทีเดียว เรื่องตำนานก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันดูขลังและน่ากลัวขึ้นไปอีก ก็คือ ปรากฏการณ์แปลกๆ ที่คนในยุคหลังๆ ได้เจอมากับตัวนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าจากอดีตอีกต่อไป แต่มันเป็นเหมือนอาถรรพ์ที่ยังคงวนเวียนอยู่กับแนวกำแพงเมืองแห่งนั้นไม่ไปไหน มีเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมาบ่อยมากจากคนแถวบ้าน คือเรื่องของเสียงครับ เขาว่ากันว่าถ้าใครที่ขับรถผ่านเส้นทางที่ตัดผ่านแนวกำแพงเมืองเก่าในตอนกลางคืนดึกๆ เนี่ย บางทีจะได้ยินเสียงเหมือนคนจำนวนมากกำลังทำงานก่อสร้างอยู่ มีทั้งเสียงคนตะโกนโหเวก เสียงทุบหิน เสียงลากไม้ดังมาจากในความมืด ทั้งๆที่บริเวณนั้นมันเป็นป่ารก ไม่มีบ้านคน ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย บางคนใจกล้าจอดรถลงไปดู ก็ไม่เจออะไรเลยครับ มีแต่ความเงียบกับเสียงลมพัดวูบลาบเท่านั้น พอขึ้นรถขับออกมาได้ไม่ไกล เสียงเหล่านั้นก็ดังขึ้นมาอีก เหมือนกับว่าดวงวิญญาณของคนงานในอดีต ยังคงพยายามสร้างกำแพงเมืองที่ตัวเองสร้างไม่เสร็จต่อไป วนเวียนอยู่อย่างนั้นมาเป็นพันปี แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน คือเรื่องของเงาคนโบราณครับ มีคนเคยเล่าว่า ตอนที่เขาไปเดินแล่นแถวแนวกำแพงดินช่วงเย็นๆ ใกล้จะพลบค่ำเขามองเห็นเงาตะคุมคุมของกลุ่มคน แต่งตัวเหมือนคนสมัยก่อนกำลังเดินตรวจตราอยู่บนสันกำแพง ตอนแรกเขานึกว่าเป็นนักแสดงหรือเจ้าหน้าที่ที่มาจัดกิจกรรมอะไรหรือเปล่า แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เงาเหล่านั้นก็ค่อยๆ จางหายไปกับอากาศธาตุต่อหน้าต่อตาเลย เหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้งนะครับ มีคนเจออยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในวันโกนหรือวันพระใหญ่ๆ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของเหล่าทหารหรือปู่โสมที่ยังคงเฝ้าเมืองอยู่ และพวกเขาจะแสดงตัวออกมาเพื่อเตือนไม่ให้ใครคิดจะไปทำอะไรไม่ดีไม่งามกับโบราณสถานแห่งนี้ นอกจากเสียงและเงาแล้ว ยังมีเรื่องของอาเพศที่เกิดขึ้นกับคนที่พยายามจะไปลองดี หรือลบหลู่สถานที่ด้วยนะครับ เคยมีกลุ่มวัยรุ่นคึกคะนองกลุ่มหนึ่ง ไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์พวกนี้ ก็เลยท้ากันไปนั่งดื่มเหล้าบนแนวกำแพงเมืองตอนกลางคืน ปรากฏว่าคืนนั้นพอกลับถึงบ้าน ทุกคนในกลุ่มก็เจอดีกันทั่วหน้าเลยครับ บางคนก็ฝันร้าย เห็นผู้ชายร่างยักษ์หน้าตาน่ากลัวมาไล่ทุบตี บอกว่าที่ของกูมึงมาทำสกปรก บางคนก็ป่วยหนักแบบไม่มีสาเหตุ หาหมอก็ไม่เจอว่าเป็นอะไร จนพ่อแม่ต้องไปจุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่ศาลปู่ศรีเทพ อาการถึงจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องพวกนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่สำหรับคนที่นี่แล้ว มันคือสิ่งที่พวกเขายึดถือและให้ความเคารพอย่างสูง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือประสบการณ์ตรงที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มันตอกย้ำให้เห็นว่าพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง และกำแพงเมืองที่สร้างไม่เสร็จแห่งนี้ ก็อาจจะเป็นมากกว่าแค่โบราณสถาน แต่มันคือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้พิทักษ์คอยดูแลอยู่ และพร้อมจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นทุกเมื่อ หากมีใครก็ตามที่กล้าล้ำเส้นเข้าไปท้าทาย พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว มันก็น่าคิดนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับกำแพงเมืองศรีเทพกันแน่ ในมุมมองของนักประวัติศาสตร์ หรือนักโบราณคดี เขาก็อาจจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าการสร้างกำแพงไม่เสร็จ มันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ผู้นำที่ริเริ่มโครงการ อาจจะหมดอำนาจไปเสียก่อน หรืออาจจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ จนต้องย้ายเมืองหลวง ทิ้งโครงการก่อสร้างเอาไว้กลางคัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของทรัพยากรที่ไม่เพียงพอ การสร้างกำแพงขนาดมหึมาขนาดนั้น ต้องใช้ทั้งกำลังคนและเสบียงมหาศาล พอทำไปถึงจุดหนึ่งก็อาจจะไปต่อไม่ไหว ซึ่งเหตุผลพวกนี้มันก็ฟังดูสมเหตุสมผล แล้วก็มีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุนอยู่ไม่น้อยเลย แต่ในอีกมุมหนึ่ง มุมของความเชื่อแล้วเรื่องเล่าท้องถิ่น มันก็มีน้ำหนักในตัวเองเหมือนกันนะครับ เรื่องของคำสาปเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางผู้พิทักษ์ผืนดิน มันเป็นคำอธิบายที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง และมันก็สามารถตอบคำถามในใจของผู้คนได้ว่าทำไมความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงได้ล้มเหลวลงอย่างน่าประหลาด เรื่องเล่าพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายนะครับ แต่มันคือจารึกที่ไม่มีตัวอักษร มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ถูกส่งต่อกันมาด้วยคำพูด และความทรงจำของผู้คน มันสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพยำเกรง ที่คนโบราณมีต่อธรรมชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น มันเป็นเหมือนกุศโลบายที่คอยเตือนใจคนรุ่นหลัง ว่าอย่าได้คิดท้าทายอำนาจของธรรมชาติ หรือทำอะไรที่เป็นการเบียดเบียนผืนดินที่ตัวเองอาศัยอยู่ สุดท้ายแล้ว ความจริงจะเป็นอย่างไร ก็คงไม่มีใครตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันอาจจะเป็นการผสมผสานกันของทั้งสองเหตุผลก็ได้ คืออาจจะมีปัญหาเรื่องการเมือง หรือทรัพยากรจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์ร้ายๆ หรืออาเพศที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องจริง ที่ไปเสริมให้ตำนานคำสาปมันดูน่าเชื่อถือ และขลังขึ้นไปอีก ปริศนาของกำแพงเมืองที่ไม่สิ้นสุดแห่งศรีเทพ มันจึงยังคงเป็นปริศนาต่อไปจนถึงทุกวันนี้ มันตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลาอยู่ตรงนั้น รอให้เราไปค้นหาคำตอบ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกแต่งขึ้น เพื่ออธิบายความล้มเหลวในการก่อสร้าง หรือว่ามันมีพลังลึกลับบางอย่าง สถิตอยู่ในผืนดินแห่งนั้นจริง ๆ ที่ไม่ต้องการให้ใครมาสร้างกรงขัง ล้อมรอบบ้านของตนเอง บางทีการที่กำแพงเมืองแห่งนี้สร้างไม่เสร็จ อาจจะเป็นความตั้งใจของประวัติศาสตร์เองก็ได้ ที่อยากจะทิ้งคำถามปลายเปิดนี้ไว้ ให้คนรุ่นเราได้ขบคิดและจินตนาการต่อไป ว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณ มันยังมีเรื่องราวอีกมากมายขนาดไหน ที่รอคอยการเปิดเผย และบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การค้นหาว่าอะไรคือความจริง แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความลึกลับนั้นอย่างเคารพต่อไป